แล้วมันเป็นรถ Honda น่าจะ City นะ คันเก่าๆอ่ะ คันเก่าๆ ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะบูลลี่สาวผมทองขนาดนั้น แต่ว่าเราก็เฉยๆ ก็ทำธรรมดา วันนั้นเราขับรถไปที่สกลนคร เราเป็นพลขับให้กับรถ4ประตูคันนั้นแหละ พอปิดประตูกั๊บเท่านั้นแหละ เราไปซื้อกับข้าวไปซื้ออะไรวะสักอย่างหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าไปเตางอยหรือไปตลาด บายพาสสกลนคร พอปิดประตูกั้มมาแล้ว
มันก็กระจอกเท่มั้ง FC กูแม่งขี่รถแม่งคันละโอ้ยกระจอกเท่รถวัวควายแลนแซงนี่ไม่สู
เฮ้ยเดี๋ยว ผมก็เลยงงว่า อะไรวะ มึงพูดอะไรวะ
มันกระจอกแม่งโอ้ยรถแม่งโคตรกระจอกแม่งโคตรเก่งเก่าๆแม่งเอ้ยกูไม่ขายหน้าขายตา
อะไรวะ ผมก็เลยมองว่ามันเกี่ยวอะไรหรอ รถ Honda City รุ่นเก่า แล้วมึงอายใคร เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย เขาบอกก็ปกติ ก็ขี่มาปกติ
กูแบบรับบ่ได้แฮงแบบขี่รถกระจอกแฮงแม่งกูอายคนอื่นเนี่ยแม่งพอไปเห็นแล้วไม่ได้เขาขี่รถอภงอพานแม่ง
เอ้า ไปเปรียบเทียบเขาอีก พ่อพระเอกและแม่นางเอกเขามีนักข่าวขี่รถบอกรถเบนซ์อะไรมา ไปดูถูกเขาอีก และ FC ตัวเองล่ะ
กูบ่มักแฮงขี่รถแม่งโคตรกระจอกเลยสู Honda City รุ่นพระเจ้าสามหำไม่สูแม่ง
เอาล่ะ โอ้ยกระซังมันถอดจะไปเบาพื้นเขา FC เจ้าของไปซื้อหอยแครง เอ้า คุณก็ลองคิดดูสิ FC ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็มาจากต่างประเทศเนาะ เขามาจากต่างประเทศ มันก็ไม่ใช่รถเขา เขาขี่รถนั้นมา โอ้โห มันน้อยใจ มันด่าชิบหายนะ มันด่าชิบหายเลยนะ แล้วมัน โอ้ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเรื่องนี้มันผุดไปถึงหูเขาอ่ะ เขาจะไม่น้อยใจหรอว่า ก็เหมารถตู้มาเขาคิดว่าละ 1,800 1,600 หรือ 1,800 ต่อวัน จะขับไม่ขับอะไรก็ช่าง แล้วเขาก็เอารถมาเอง เขากลับมาประเทศไทยแล้วก็มาหาเพื่อนเขาแล้วก็เอารถขับมาเอง ก็เติมน้ำมันมาจอดทิ้งไว้ ก็ไม่ได้จ่ายเงิน ไม่ได้จ่ายค่าเช่าวันละ 1,600 1,800 ไง เขาบอกก็ประหยัด เอาเงิน 1,600 1,800 มาซื้อกุ้งซื้อนั่นซื้อนี่มากินกันจะไม่ดีกว่าหรอ เขาก็ ความคิดเขาก็โอเคนะ อันนี้ผมนี่ยังไม่ได้แฉอะไรนะ คุย เพลินๆไป แม่ง่วงนอนยัง ถ้านานไปมันจะ ไปอีกเรื่องหนึ่งนะ มันจะไปแบบ คือ <coughs> ถามว่าผมโกรธเขาเหรอ ไม่โกรธ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะผมเจอมาก่อน ผมเจอมาก่อนเขา วันนั้นที่เถียงกัน กับพี่สาวผมทองน่ะ ผมไม่ได้โกรธพี่เลยนะ แต่ผมมองแค่ว่าพี่ไม่รู้แล้วว่าพี่กำลังโดนหลอกอยู่ พี่กำลังโดนผู้หญิงคนหนึ่งหลอกพี่อยู่ ผมก็เลยรำคาญ อันนี้พูดตรงๆ ผมก็เลยรำคาญว่าพี่ยังไม่รู้ตัวอีกแล้วว่าพี่โดนผู้หญิงคนหนึ่งหลอกอยู่ ผมก็เลยว่าก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็อาศัยระยะเวลาก็พี่ก็ดูเอา เวลามันจะทำให้พี่เห็น แน่นอน แน่นอน มันจะทำให้พี่เห็น เคย support อะไรเขาบ้างล่ะ เจ็บใจไหม เอาแหวนเพชรให้เขา จะแหวนมีราคาไม่มีราคาผมไม่รู้แต่มันคือความจริงใจของพี่ใช่ไหม ถึงวันหนึ่งเขาเขวี้ยงทิ้ง พี่รู้สึกอย่างไร วันหนึ่งเขาไม่มีโน้ตบุ๊กใช้ พี่ก็ซื้อให้เขา โน้ตบุ๊กเครื่องนั้นราคาเท่าไหร่ 30,000 กว่าบาท 35,000 เป็นยังไงล่ะ มันเป็นอย่างนั้น เขาไม่มีเงินจ่ายค่าที่ดิน 400,000 พี่ก็ช่วย อันนี้เป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่ มันเป็นอย่างนั้น นี่หนักแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น พอมีคดีเกิดขึ้นจะไปขอเงินเขาอีกว่าตายแล้วชีวิต แต่ต้องเข้าใจนะ พี่สาวผมทองเขาจะมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะซื้อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วเขาจะจ่ายทีเดียว เขาจะซื้อเก็บไว้เก็บไว้แล้วเขาจะจ่ายครั้งเดียว แต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเขาไม่โอเค เขาแบบว่าเอาของเอาซื้อสั่งซื้อปั๊บต้องโอนเงินปุ๊บ แต่พี่สาวผมทองนี่เขาสไตล์แบบว่า แบบ ซื้อของแล้วก็นั่นไว้ไง อันนี้ ยังไม่พูดถึงเรื่องอียานนะ อียานก็จงจำไว้ว่าตอนเนี้ย ผมจะบอกอียานให้ฟังนะ ตอนเนี้ยเนี่ยอียานโดนหลอกแบบเต็มกราฟแล้ว ยานนี่โดนใครบางคนหลอกเต็มกราฟแล้ว หนึ่งมันมีอยู่สองส่วนเหมือนที่ร้อยเอ็ดพูดนั่นแหละหนึ่งอียานจะต้องออกมาด่า ผู้หญิงคนหนึ่ง สุดตีนสองผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องออกมาด่าอียาน นั่นแหละครับ คือสองคนนี้แน่ๆคือด่ากันแน่นอน สองคนนี้แน่ๆคือด่ากันแน่นอนระหว่างอียานกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาด่ากันแน่นอน นี่ยังไม่รวมเรื่อง สร้างบ้าน ต่อเติมบ้านให้กับลูกเขาอีก นี่ยังไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องทำรั้วบ้านอีกอยู่ที่หมู่บ้านสีกอนะ นี่ยังไม่รวมเรื่องแอร์ นี่ยังไม่รวมเรื่องกล้องวงจรปิดตัวใหม่ นี่ยังไม่รวม ยังไม่รวมเรื่องการเจาะบาดาล เงินเขาหรือเปล่า โน การเจาะบาดาลปกติ มันอยู่ที่ราคาประมาณ 39,000 ถึง 40,000 เจาะบาดาลเงินใครล่ะ เงินใครจ่าย เรื่องเงินเจาะบาดาล กล้องวงจรปิดที่เอามาลงแล้วก็รื้อทำไมเงินใคร เงินใครต่อเติมบ้านข้างบนเงินใคร ข้างล่างกำแพง สร้างบ้านใหม่เงินใคร โอ้อลังการผมบอกซื้อที่ดิน แปลงสองแปลงสองเนี่ยมันเป็นสองคนอีก หมดไปกี่แสนจ๊ะ สาวผมทองหมดไปกี่แสนไอ้พื้นที่แปลงสองน่ะ ตายแล้วดีนะเขาไม่หลอกให้ถมดินน่ะ นี่ยังไม่แจกแจงรายละเอียดเรื่อง ผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมกันสร้างบ้านทางไปสกลนคร ที่มาที่ไปของเรื่องเงิน 670,000 อีกโอ้ตายเลยชีวิต ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ มหกรรมแห่งการแจกแจงนี่อีกเยอะ หนักหน่วง อันนี้แค่เปรยๆแค่เปรยๆให้ฟังว่ามันมีประมาณอะไรประมาณไหนเรื่องทอง เรื่อง